ร่วมสัมผัสหัวใจของเหล่าฮีโร่ผู้พิทักษ์ป่ากับคนค้นคนเพื่อผู้พิทักษ์พื้นที่ที่สองอุทยานแห่งชาติเขาสกจังหวัดสุราษฎร์ธานี ผ่านการบอกเล่าจากโน้ตวัชรบูลลิสุวรรณที่จะเข้าไปใช้ชีวิตและตามติดทุกย่างก้าวของเหล่าผู้พิทักษ์ป่า
แรงใกล้จะหมด มันเหนื่อยกว่าที่เห็นเยอะ เยอะมาก
นี่จะเป็นขาหน้าเขา
กับภารกิจการป้องกันและปราบปรามผู้บุกรุกด้วยการลาดตระเวนทั้งทางบกและทางน้ำในพื้นที่เขื่อนรัชประภา
ผู้ช่วยบอกว่าเจอร่องรอยการพักค้างแรม
สันนิษฐานว่าน่าจะเป็นฟาง
ใช่เลยใช่เลยดูแล้วใช่เลยระวังต่อระวังต่อ
ไปครับ
คนค้นคนเพื่อผู้พิทักษ์มิถุนายนนี้ทางโมเดิร์นไนน์ทีวี